กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้นะคะ สาเหตุที่ช่วงนี้ว่างเพราะสินค้าหมดโรงงานนะคะสินค้าตัวแรกก็คือยาสีฟัน G Herb อันนี้หมด เดี๋ยวทำต่อใช่ไหม เพราะว่าเขาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่สินค้าหมดจริงๆคุณผู้ชมขนาดตัวโชว์ดิฉันยังต้องเอาไปแปรงฟันเลยนะคะเพราะมันแปรงฟันและรักษากลิ่นปากได้ดีมากคนปากเหม็นสุดๆเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหายแน่นอนอีกตัวหนึ่งก็คือ SS Coffee Plus ตอนนี้ก็สินค้าหมดโรงงานหมดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ หมดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเพราะว่าขายดีมากนะคะ SS Coffee Plus เป็นกาแฟที่คุณไว้วางใจนะคะตอนนี้หมดเกลี้ยงโรงงานเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็เลยว่างลงนะคะใครสนใจลงโฆษณาขอราคาที่ไม่ต้องแพงราคาหมายความว่าราคาสินค้าที่ไม่ต้องแรงมากนะคะแล้วขออยู่ในตลาดที่ไม่ใช่เบอร์แดงนะคะ 090-089-9995 090-089-9995 ค่ะนะคะ เมื่อวันก่อนเราก็เปิดหน้าของพี่ต้อมรัชนีกรพันมณีอดีตนางเอกช่อง 7 นะคะแล้วก็อดีตมิสทีนไทยแลนด์นะคะปี 30 หรือ 31 น่าจะ 31 เนาะ นะคะหลายคนก็ไปเมาส์มอยหอยกาบบอกว่าหน้าละไม้คล้ายแอนนาทีวีพูนะคะจากกรณีในโซเชียลมีคนวิพากษ์วิจารณ์หลังทำหน้ามาล่าสุดของพี่ต้อมรัชนีกรไปดึงหน้ามา 14 วันหน้าไปเหมือนแอนนานะคะเพราะว่าแอนนานี่รู้สึกว่าจะดึงที่เลอลักษณ์ด้วยเนาะเลอลักษณ์ใช่ไหม น่าจะเลอลักษณ์แหละนะคะแต่กระแสดราม่าวิจารณ์ส่วนหนึ่งก็ไปเทียบหน้าของต้อมรัชนีกรกับแอนนาทีวีพูอาทิหน้าเหมือนกันแอนนาหน้าเหมือนแอนนาเลยค่ะนึกว่าแอนนาทีวีพูแอนนาทีวีพูเหมือนมากเลยค่ะเป็นต้นนะคะล่าสุดนะคะแอนนานะคะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชื่อแอนนาทีวีพูแล้วนะคะเขาชื่อแอนนาเฉยๆนะคะเพราะว่าแอนนาเนี่ยเขาออกจากทีวีพูมา10 กว่าปีแล้วเขาใช้คำว่าทีวีพูไม่ได้แล้วนะคะก็เลยออกมาเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็แคปหน้าของพี่ต้อมรัชนีกรพร้อมแคปชั่นว่ากาสลองซองปีบนะคะเอื้อยอายนะคะ นะคะต้อมรัชนีกรแอนนาทีภูมึงใส่นี่ผักบุ้งกุ้งนางไปด้วยจะได้จบแอนนานะคะซึ่งหลายคนก็เข้ามาบอกว่าเหมือนจริงๆเหมือนจริงๆนะคะแต่ต้องรอดูอีกสักเดือนหนึ่งนะคะว่าน่าจะหายบวมเมื่อไหร่ถ้าหายบวมก็อาจจะไม่เหมือนก็ได้นะคะนะคะคือแอนนากับพี่ต้อมรัชนีกรเนี่ยโรงพยาบาลเดียวกันและบ้านแอนนาทำที่นี่หมดเลย เลอลักษณ์ก็ปะ พี่ไม่แน่ใจถ้าเปิด เอ่ยชื่อโรงพยาบาลน่าจะเลอลักษณ์แหละ นะคะน่าจะเลอลักษณ์นะคะ ก็ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนพี่ นะเขายัง30วันเขาต้องรอ30วันเนี่ยมันโอเค แต่มันก็ยังมีบวมบ้างเดี๋ยวรอมันยุบก่อนรอสักอีกสัก15วัน15วันหน้ามันจะเข้าที่เข้าทางนะคะแสดงว่าหมอเก่งมากเลยนะคะจากหน้าที่แบบว่าไปตามยุคตามยุคนะคะหน้ามันก็ไปตาม เขาเรียกว่าตามอายุตอนนี้ก็ดึงหน้าถ้าเราไม่รู้จักเขาว่าเขาเป็นต้อมรัชนีกรเราก็นึกว่าเขาเด็กอายุประมาณ 20-30 นะคะการดึงหน้าเนี่ยมันจะยกให้อีก10 ปีเลยนะ การดึงหน้าเนี่ยการดึงหน้าเขาจะไปเก็บแผลไว้ที่หลังหูหมดเลยนะคะจะทำให้หน้าของเราเนี่ยตึงไปอีก10ลดอายุไปอีก10ถึง10กว่าปี10ถึง10กว่าปี นะคะเพราะว่าหนังที่มันเหี่ยวห้อยทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกดึงรั้งขึ้นไปหมดเลยนะคะแล้วก็จะเป็นหนังที่ตึง ตึงดึงเลยนะคะแล้วก็ มันจะทำให้หน้าเราดูสมมุติว่าเราอายุสมมุตินะเราอายุ40ก่อนนะสมมุตินะ40เราไปดึงหน้าเราจะกลายเป็นคนอายุ30เราอายุ60เราไปดึงหน้าเราจะกลายเป็นคนอายุเขาจะดูอายุด้วยถ้าเกิดอายุ60เนี่ยเขาก็จะดึงชุดใหญ่เลยเขาจะดึงชุดใหญ่มันก็จะลงไปเอือกเกือบ20 ปี จาก60ก็จะกลายเป็น ประมาณ48 นะคะแล้วก็แผลนี่เขาเก็บเรียบร้อยผมปิดหมดไม่เห็นนะคะ น่าทำอยู่นะ นะคะไม่รู้ว่าราคาแพงไหมนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปแต่ว่าหน้าเขาก็สวยขึ้นนะคะ มากันที่ทรายเจริญปุระฟาดนิ่มๆนะคะเจอแซะเป็นดารานั่งแกร็บไม่อายหรอกณเดชน์นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่เห็นณเดชน์เขาอายเลยอีบ้าอยู่ดีๆก็ไม่วายมีดราม่าเบาๆนะหลังดารานักแสดงสาวอย่างทรายเจริญปุระนะคะโดนชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยเข้าไปแซะเจ้าตัวเหตุนั่งแกร็บนะคะซึ่งทรายเนี่ยก็นำแชทดังกล่าวมาเปิดเผยผ่านทาง Facebook ส่วนตัวข้อความก็ระบุว่าเป็นดารานั่งแกร็บไม่อายเหรอนะคะงานนี้ทรายก็ได้ตอบกลับไปนะว่าตอบไม่ถูกเลยเจอทักงี้จริงๆแต่ก่อนก็มีรถอะแต่ขายกินไปแล้วมันจำเป็น555ไม่อยากยืมเงินใครเยอะนะคะตอนนี้กู้ธนาคารทำบ้านอยู่แล้วนะคะ ต้นดอกไม่ใช่น้อยๆผูกพันกันมาหลายปีจะซื้อรถมาใช้เนี่ยไม่น่าจะใช่ความคิดที่ดีที่จะเพิ่มภาระหนี้สินอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้องให้กับตัวเองอันนี้ถูกต้องค่ะเพราะว่าซื้อบ้านซื้อรถนี่คือหนี้ระยะยาวนะยกเว้นแต่เราซื้อเงินสดซึ่งตอนนี้หาเงินสดยากมาก จริงๆนั่งแกร็บก็สะดวกนะ มี อะไรพึ่งพาน้องพึ่งพาเพื่อนบ้านถ้าไปทางเดียวกันแต่เรียกเองมันง่ายนะคะทุลักทุเลหน่อยเวลาขนของเยอะๆนะคะมันดีนะ คะแทรกเส้นทางได้นะคะถ้านั่งพรีเมียมใช้คูปองอะไรก็ลดราคาได้อยู่นะคะจองเวลาล่วงหน้าก็ได้นะคะเงินสดไม่ต้องพกนะคะ ตัดจากระบบเอาโอ้จริง นะคะอยากทิปก็กดจากในระบบเอานะคะนี่บอกทั้งคนที่ทักนะคะและก็บอกตัวเองว่าเลือกนั่งแก๊ปมันดีแล้วนะคะไม่อายนะคะอะไรคะไม่ได้รู้สึกว่าตกต่ำถ้าไปทำงานไม่ทันหรือสร้างหนี้เยอะเกินตัวเนี่ยอายกว่าค่ะอันนี้เรื่องจริงนะทรายพูดถูก ซื้อบ้านเนี่ยผ่อนบ้านก็หนักกันแล้วอย่างแอนนาเนี่ยผ่อนบ้านเลยละ 40,000 นะ 40,000 หนัก แล้วของไม่ได้ขายดีเหมือนยุคก่อน ถ้ามายุคประมาณก่อนเนี่ย 40,000 หาง่ายเดี๋ยวนี้พี่บอกเลยว่า 40,000 หายาก 40,000 หายากแล้วก็ ยุคก่อนเนี่ย ผ่อนบ้านผ่อนรถสบายมายุคนี้พี่จะบอกเลยว่าผ่อนบ้านอย่างเดียวก็กระอักเลือดแล้ว หรือบางคนเนี่ยมีบ้านอยู่แล้วไปผ่อนรถอย่างเดียวก็เหนื่อย นะคะเพราะรถเนี่ยตอนนี้คุณรู้ไหมว่ารถที่เติมน้ำมันเนี่ยยอดตก งานมอเตอร์โชว์ล่าสุดใช่ไหมรัน รถเติมน้ำมันยอดตกนะคะ คนเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าหมดแล้ว นะฮะ คนเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าหมดแล้วเพราะหนึ่งไม่ต้องเติมน้ำมัน ไม่มีค่า maintenance เสียบไฟบ้านเขาก็ไปติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วแปลงสัญญาณให้แล้วก็เสียบเลย นะคะ แล้วก็ไฟต่อเดือนก็ไม่ได้แพงไม่ได้แพงเลยไม่ได้แพงเลยเดี๋ยวนี้คนไปเปลี่ยนรถไฟฟ้าแล้วรถไฟฟ้ามันดีอย่างไรรู้ป่ะ รถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ปล่อยมลพิษให้กับโลก แล้วก็ ขับได้เหมือนรถปกติเลยเพราะไปขับมาแล้วเหมือนรถปกติ เครื่องเล็กเครื่องมีแค่นี้นิดเดียวแบตเตอรี่ ส่วนรถเนี่ยรถที่ใช้น้ำมันเนี่ยเติมน้ำมันบางคนเติมทุกวันบางคน2วันเติมทีนึงบางคน3วันเติมทีนึง ค่า maintenance สูง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเงินทั้งนั้นอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะในฐานะคนใช้รถที่เติมน้ำมัน คิดอยู่เหมือนกันว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า แล้วก็ ค่าไฟฟ้ายังถูกกว่าค่าน้ำมัน ของรันเติมซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่าไฟแพงไหม5 บาท แล้วเดี๋ยวนี้ในห้างสรรพสินค้าเขามีให้ชาร์จด้วย เขามีให้ชาร์จด้วย เพราะเดี๋ยวต่อไปประเทศไทยจะเป็นรถไฟฟ้าหมดแล้วแล้วทำให้รถยนต์เนี่ยรถยนต์ที่เป็นรถน้ำมันเนี่ยในงานมอเตอร์โชว์ล่าสุดยอดตก ยอดตก แล้วคนปล่อยรถมือสองให้โดนยึดหมดให้เป็นรถที่ซื้อมาเนี่ยเป็นรถน้ำมันเนี่ยโดนยึดหมดแล้วเพราะเขาจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้ากันหมดแล้ว พี่บอกเลยแล้วการนั่งแกร็บนั่งอะไรเนี่ยไม่ผิดหรอกค่ะบ้านพี่อยู่เส้นรามอินทรา เส้นรถไฟสายสีชมพูอ่ะ ผ่านถึงเนี้ยพี่ยังอยากจะนั่งเลย เนี่ยนั่งฟรีอยู่ด้วยเนี่ย แล้วไม่ต้องไปห่วงรถติดเลยเพราะมันอยู่บนฟ้ามันไปของมันเรื่อยๆของมันเลย สบาย สบาย ตอนนี้การคมนาคมบ้านเรามันดีขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสังเกตไหมคุณไม่ค่อยเห็นรถป้ายแดงกันเดี๋ยวนี้ คุณจะเห็นแต่รถไฟฟ้าออกมาเยอะมาก เพราะว่ามันประหยัดน้ำมัน มันประหยัดน้ำมันแล้วก็มันรักโลกด้วย มันไม่ปล่อยมลภาวะให้โลก นั่นแหละนะคะเดี๋ยวให้มันราคาเสถียรมากกว่านี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหมือนกันอยากเปลี่ยนนะไม่เพราะว่าน้ำมันเติมทุกวันไม่ไหว เติมทุกวันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวรถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ขับไปต่างจังหวัดปกติเหมือนรถเติมน้ำมันเลย ชาร์จไฟปกติเหมือนกันเลย นะฮะ อยากเปลี่ยนมากเลยอะแล้วรถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้สวยมากเลยนะไม่ใช่สวยธรรมดาสวยมาก สวยมากด้วยนะคะ อ่ะ พี่ว่าเดี๋ยวนี้คนเขาก็นั่งใช้บริการสาธารณะกันหมดแล้วล่ะค่ะดาราดังๆอย่างเคียนูรีฟยังนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเลยค่ะนะคะขนาดรวยเป็นมหาเศรษฐีก็ยังนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเลยค่ะนะคะเพราะว่ามันเป็นการ save cost แล้วก็ประหยัดเวลาในการเดินทางด้วยนะคะ อ่ะเวลาหมดแล้วค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมขายังว่างอยู่นะคะขอสินค้าที่ราคาไม่ได้แรงมากนะคะแล้วก็ราคาในการซื้อโฆษณาของเราราคาเขาไม่ได้แพงมากด้วยเช่นเดียวกัน 090-089-9995 090-089-9995 นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่วันจันทร์เนาะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ